หลายคนคงเคยเห็นเครื่องบินมาบ้างแล้วนะครับ บางคนเนี่ยจะเคยนะโดยสารเครื่องบินนี่ด้วยซ้ำไป ตั้งแต่เรารู้ความมา เราก็คงเกิดคำถามในใจว่าเครื่องบินเนี่ยหนักกว่าอากาศตั้งมากมายมันบินได้ยังไง เราเคยคิดไหมครับว่าเครื่องบินเนี่ยมันบินได้ยังไง หลายคนคงคิดว่าการที่เครื่องบินมันบินได้ ก็เพราะว่าเครื่องบินมันมีปีก แบบเดียวกับนก แมลง หรือว่าค้างคาวแต่เราเคยคิดไหมครับว่าการทำงานของปีกนกแมลงค้างคาวพวกนี้มันแตกต่างกับการทำงานของปีกเครื่องบิน เราลองมาดูกัน ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มา มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินได้เช่นเดียวกับนก โดยได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์ปีกที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อประกอบกับจินตนาการและก็วิทยาการที่มีอยู่ในยุคนั้นนี่ ก็ได้ภาพการบินที่ติดรูปลักษณ์ของสัตว์ปีกที่เป็นต้นร่างความคิด เราจะเห็นว่าเมื่อคนเราอยากบิน ก็ต้องสร้างปีกสร้างหางแบบเดียวกับนก แล้วก็ขยายขนาดขึ้นมาเพื่อให้มันได้สัดส่วนรองรับกับขนาดของคน แต่ยังไงก็ดีเนี่ยนะก็เป็นเพียงแค่ความฝันที่ไม่อาจจะเป็นจริงไปได้ และนักคิดจำนวนไม่น้อยก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับความคิดแบบนี้ มนุษย์เราได้พยายามไล่ตามความฝันในการบินมาตลอด ผ่านการลองผิดลองถูก ได้ข้อสรุปที่ว่า หากมนุษย์อยากจะบินได้ ก็คงจะต้องอาศัยสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ปีกแบบเดียวกับสัตว์ปีก ในยุคแรกๆนั้นสิ่งที่ใกล้เคียงกับการบินที่สุดเลยก็คือบอลลูน หรือว่าเรือเหาะ ซึ่งก็ไม่อาจจะนับว่าเป็นการบินได้นะครับเนื่องจากว่ามันออกไปทางการลอยมากกว่าการบิน แต่พอมาถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พี่น้องตระกูลไรท์ ก็ได้สร้างเครื่องจักรที่สามารถพามนุษย์บินขึ้นไปในอากาศได้เป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงระยะทางสั้นๆ แต่นั่นก็เป็นจุดตั้งต้นของการแข่งขันในการพัฒนาเครื่องจักรที่ใช้ในการบิน และเครื่องบินก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จนถึงปัจจุบัน ในช่วงร้อยกว่าปีที่ผ่านมา การพัฒนาเทคโนโลยีทางการบินได้ก้าวหน้าไปอย่างมาก แต่หลักการเบื้องหลังการบินนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เป็นเพียงการปรับแต่งและทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ เราทุกคนเนี่ยคงเคยพับเครื่องบินกระดาษเล่นกันมาแล้วนะครับ แล้วเราก็คงเคยสังเกตเห็นว่า ปีก แล้วก็รูปทรงของเครื่องบินเนี่ยส่งผลอย่างมากเลยต่อการบินของเครื่องบินกระดาษ ถ้าเราขยายเจ้าเครื่องบินกระดาษเนี่ยออกไปให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับจนกระทั่งคนเราเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งได้ เราก็จะเรียก พาหนะตัวนั้นว่าเครื่องร่อนนะครับ หรือว่า glider ตัวเครื่องร่อนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเครื่องบินชนิดที่ใช้พลังงานน้อยที่สุด เพราะไม่มีเครื่องยนต์ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงทีเดียว เสียแต่ว่ามันบินช้าแล้วก็ไม่ค่อยทันใจคน เครื่องบินปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา ดู หลักการของเครื่องบินปัจจุบันนะครับ ถ้าเราจะเข้าใจการทำงานของเครื่องบินนั้น เราก็ต้องเข้าใจแรงที่กระทำกับตัวเครื่องบินทั้งหมดซะก่อน ในขณะที่เครื่องบินบินอยู่บนอากาศ มันจะมีแรงที่มากระทำกับเครื่องบินทั้งหมดเนี่ยจำแนกได้เป็นสี่แรงด้วยกัน นะครับ แรงแรกก็คือน้ำหนักของเครื่องบิน ซึ่งน้ำหนักของเครื่องบินก็คือแรงโน้มถ่วงที่เครื่องโลกดึงเครื่องบินลงพื้นนั่นเอง ก็จะเป็นแรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เป็นแรง ดึงลง แรงที่สองก็คือแรงที่ผลักเครื่องบินให้วิ่งไปข้างหน้า แรงตรงนี้เราเรียกว่าแรงขับ หรือว่า thrust นะครับ แรงขับหรือว่า thrust นี่ก็จะมาจากเครื่องยนต์นั่นเองนะ เครื่องยนต์ก็จะสร้างแรงขับทำให้เครื่องบินมีความเร็วพุ่งไปข้างหน้า แรงที่สามก็คือแรงยก หรือว่า lift แรงยกนี้จะเป็นแรงที่ ยกให้เครื่องบินนั้นลอยขึ้นไปสู่อากาศ เป็นตัวที่สู้กับน้ำหนักทำให้เครื่องบินนั้นลอยขึ้นไปหรือว่าลงมาได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวแรงยกตรงนี้ หน้าที่ตัวที่ทำหน้าที่สร้างแรงยกนี้ก็คือตัวปีกเครื่องบินนั่นเอง สุดท้ายก็คือแรงสุดท้ายแรงที่สี่ก็คือแรงฉุด หรือว่า drag นะครับ drag หรือว่าแรงฉุดนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เครื่องบินนี้ บินช้าลงนะครับ มันมาจากไหนมันก็มาจากแรงต้านของอากาศที่เครื่องบินวิ่งผ่านตัวไป แรงตัวแรกคือน้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับยิ่งเครื่องบินนี่มีสัมภาระเยอะตัวใหญ่สัมภาระเยอะเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นตามไปด้วย น้ำหนักมากนี่เองก็จะทำให้เราจะต้องไปสร้างแรงยกมาเพื่อสู้กับตัวน้ำหนักให้เครื่องบินมันลอยขึ้นไปได้นั่นเอง แรงตัวที่สองก็คือแรงขับนะครับแรงขับนี่ก็คือแรงที่พยายามฉุดเครื่องบินเนี่ยให้วิ่งไปข้างหน้า ในสมัยก่อนเนี่ยแรงขับก็จะใช้วิธีใช้ใบพัดนะฮะใช้เครื่องยนต์เนี่ยหมุนใบพัดให้ใบพัดเนี่ยตีอากาศ เมื่อใบพัดตีอากาศแล้วอากาศก็จะถูก ถีบไปด้านหลัง นะครับถูกบังคับให้พุ่งไปด้านหลังก็ทำให้เกิดแรงผลักเครื่องบินไปด้านหน้าจริงๆแล้วเครื่องบินใบพัดเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเพราะใช้เชื้อเพลิงน้อยแล้วก็สามารถได้แรงขับเนี่ยสูง แต่มันก็เหมาะกับเครื่องบินเล็กๆถ้าเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ๆเนี่ย แรงขับที่ได้จากใบพัดเนี่ยมักจะไม่ค่อยพอ สิ่งที่เขาจะใช้กันก็คือเขาก็เปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับจากใบพัด มาเป็นเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่าเครื่องยนต์ไอพ่นซึ่งเครื่องยนต์ไอพ่นก็จะทำงานโดยการที่ เผาไหม้เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ให้เชื้อเพลิงกลายเป็นไอ พ่นไอที่ว่านี้ออกไปด้านหลังด้วยความเร็วสูงพอความไอที่พ่นออกไปมีความเร็วสูงก็จะได้แรงขับสูงตามไปด้วยดังนั้นเครื่องยนต์ แบบไอพ่นเนี่ยจะได้แรงขับสูงทำให้เอาไปใช้ในเครื่องบินที่ต้องการความเร็วสูงเช่นพวกเครื่องบินขับไล่หรือใช้ในเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่ต้องการแรงขับสูงเนื่องจากน้ำหนักของมันเยอะ มวลของมันเยอะถ้าแรงขับน้อยมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้มันวิ่งไปได้นั่นเองนะครับก็เครื่องบินเอ่อเครื่องยนต์ทั้งสองแบบนี้ก็มีข้อดีทั้งสองอันนะฮะ แรงที่สามนะครับแรงถัดไปแรงที่สามเนี่ยก็คือแรงยกซึ่งแรงยกนี่ก็จะเป็นแรงที่ทำให้เครื่องบินเนี่ยลอยอยู่ในอากาศได้ นะครับแรงยกเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็จะทราบว่าตัวที่ทำให้เกิดแรงยกก็คือปีกของเครื่องบินนั่นเอง โดยทั่วไปเราจะบอกว่าแรงยกที่มาจากปีกเครื่องบินจะมาจาก สมการแบนูยี คือผลต่างของความดันนะครับโดยการที่ทำให้ความดันด้านใต้ปีกและบนปีกเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากัน โดยเขาจะออกแบบให้ปีกเครื่องบินเนี่ยมีอากาศวิ่งผ่านด้านบนแล้วก็วิ่งผ่านด้านล่างด้วยความเร็วไม่เท่ากัน แล้วตามสมการของแบนูยีก็จะบอกว่าอากาศที่มีความเร็วสูงความดันก็จะต่ำอากาศที่มีความเร็วต่ำความดันก็จะสูงดังนั้นเมื่อเครื่องบินเนี่ยวิ่งฝ่าอากาศไป ความดันอากาศด้านล่างก็จะมีค่ามากกว่าความดันอากาศด้านบน ผลลัพธ์ก็คือว่ามันจะทำให้เกิดแรง รับกระทำกับปีกเครื่องบินในทิศขึ้น ซึ่งแรงนี้เองก็จะเป็นแรงยกที่จะทำให้ เครื่องบินลำนี้ลอยขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองคิดดูให้ละเอียดโดยการที่เอาพื้นที่ของปีกมาเอา ความแตกต่างของความโค้ง ซึ่งก็จะกลายเป็นความแตกต่างของความเร็วเนี่ยนะครับมาคำนวณอย่างละเอียดเลยเราก็จะพบว่าการที่จะสร้าง แรงยกให้มากพอที่จะเอาชนะน้ำหนักของเครื่องบินได้เนี่ย เครื่องบินนี้ต้องวิ่งด้วยความเร็วที่สูงมากทีเดียว ดังนั้น เราไม่น่าจะเอาแรงยกเนี่ยมาจากสมการของแบร์นูยีที่ว่านี้อย่างเดียวแล้วนะครับ มันก็คงจะต้อง พยายามหาแรงยกมาจากทางอื่นด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เราลองมาดูแรงสุดท้ายแรงที่เหลือที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับซึ่งแรงนั้นก็คือแรงฉุด แรงฉุดเนี่ยนะครับแรงฉุดมันก็คือแรงต้านจากอากาศเมื่อเวลาที่เราวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะครับวิ่งผ่านอากาศไปด้วยความเร็วสูงเราทุกคนก็คงเคยเจออยู่แล้วนะว่าเวลาเราขี่จักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงฝ่าอากาศก็จะมีแรงต้านนะครับงั้นแรงฉุดนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือขึ้นอยู่กับความเร็ว สังเกตไหมครับเรายิ่งขี่ด้วยความเร็วสูงเรายิ่งมีแรงต้านอากาศสูงตามไปด้วย ขี่ด้วยความเร็วต่ำแรงต้านอากาศก็จะน้อย นะฮะงั้นประการแรกเลยคือขึ้นอยู่กับความเร็วยิ่งเร็วมากยิ่งต้านมาก แล้วก็ต้านในทิศสวนกับความเร็วนั่นเอง ประการที่สอง แรงฉุดนั้นจะขึ้นอยู่กับรูปทรงของวัตถุที่วิ่งฝ่าอากาศไป ถ้าเกิดว่ารูปทรงของวัตถุนั้นมีลักษณะที่เราเรียกว่าเพรียวลม วัตถุนั้นก็จะมี แรงต้านเนี่ยน้อยกว่า ถ้าเกิดว่าวัตถุนั้นไม่เพรียวลม ก็จะมีแรงต้านมากยกตัวอย่างเช่น ครับ ถ้าเราดูรถ สปอร์ตนะครับรถสปอร์ตที่เขาออกแบบมาให้วิ่งด้วยความเร็วสูงนั่นก็หมายถึงว่าเขาออกแบบมาให้มีแรงต้านต่อรถเนี่ยน้อยๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าด้านหน้า ด้านหลังของรถมันก็จะมีลักษณะลู่ลม งั้นเมื่อมันวิ่งฝ่าอากาศไป ไอแรงต้านของอากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับน้อยกว่ารถที่ไม่ได้ออกแบบให้ลู่ลมนะครับอย่างเช่นรถ เก่าๆแบบนี้นะฮะรถเก่าๆหน้าตาแบบนี้นี่จะเห็นว่ามันมีด้านที่ ปะทะลมอยู่มากนะครับเวลาที่มันวิ่งเข้าไป อากาศที่วิ่งชนมันก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางมากแล้วก็จะได้แรงต้านสูงตามไปด้วยรถที่มีแรงต้านสูงๆเนี่ยอย่างเช่นรถเก่าๆหรือว่ารถตู้ นะรถตู้ซึ่งหน้าตัดเลยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีลักษณะ ต้านลมเช่นเดียวกันรถตู้รถเมล์รถบรรทุกเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะแบบต้านลม นอกจากการวิ่งเข้าปะทะแบบนี้แล้วนะครับ ยังมีการหมุนวนของอากาศที่เกิดขึ้นด้านหลังของรถด้วยหรือด้านหลังของยานพาหนะด้วยนะครับถ้าเกิดว่าด้านหลังของรถนั้นมีลักษณะตัด การหมุนวนของอากาศที่เกิดขึ้นก็จะมีมากการหมุนวนของอากาศที่เกิดขึ้นมากนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดแรงฉุด มากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นการที่เราจะทำให้รถเนี่ยหรือว่ายานพาหนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมีแรงต้านหรือแรงฉุดเนี่ยน้อยๆเราก็ต้องพยายามทำให้ด้านหน้าเนี่ยลู่ลมให้ปะทะกับอากาศน้อยๆขณะเดียวกันด้านหลังก็ต้องลู่ด้วยเพื่อจะให้ มันเกิดการหมุนวนเนี่ยน้อยลง ถ้าเราสังเกตเครื่องบิน นะครับเครื่องบินแทบจะทุกลำนะครับด้านหน้าก็จะลู่ลม นะครับด้านหน้าก็จะลู่เข้าไปหา เหมือนปลายแหลมๆนะครับขณะเดียวกันด้านหลังก็จะทำเป็นปลายแหลมเช่นเดียวกันในลักษณะเหมือนกระสวยเพื่อจะให้อากาศเนี่ยหมุนวนด้านหลังเครื่องบินเนี่ยน้อยลง งั้นเครื่องบินแทบจะทุกลำด้านหน้าก็ลู่ด้านหลังก็ลู่เพื่อลดแรงต้านจากอากาศนั่นเอง ขอกลับมาเรื่องของแรงยกเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของแรงต้านไปแล้วแล้วเราก็พอจะทราบว่าแรงต้านนี้เกิดจากการที่วัตถุวิ่งมาปะทะกับอากาศเวลาอากาศวิ่งปะทะกับวัตถุอากาศมีการเปลี่ยนทิศทาง พอเปลี่ยนทิศทางก็จะส่งแรงกระทำกับวัตถุแรงนั้นมักจะเป็นแรงต้านตรงข้ามกับความเร็วนะครับทีนี้ถ้าเรามามองปีกเครื่องบินเนี่ย ในภาพของปีกเครื่องบินแทนที่เราจะวางปีกเครื่องบินอยู่ในแนวนอนเรายกปีกเครื่องบินขึ้น นิดหน่อยนะฮะการที่เรายกปีกเครื่องบินขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้อากาศที่วิ่งไปปะทะกับปีกเครื่องบินเนี่ย เปลี่ยนทิศทางลงไปเช่นเดียวกันนั่นก็หมายถึงว่าอากาศนั้นก็จะส่งแรงต้านกระทำให้แก่ปีกเครื่องบิน เราลองสังเกตทิศของแรงต้านนะครับในกรณีนี้การยกปีกเครื่องบินเนี่ยมุมที่เรายกขึ้นมานี่เราเรียกว่ามุมปะทะ หรือว่า angle of attack นะครับ angle of attack นี้ก็จะทำให้อากาศที่มาปะทะเปลี่ยนทิศไปเกิดแรงต้านขึ้นมา เราลองสังเกตทิศของแรงต้านที่มันเกิดขึ้นนะครับทิศของแรงต้านที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งในแนวดิ่ง แล้วก็มีทั้งในแนวนอน ซึ่งในแนวดิ่งนี้มันก็จะทำตัวเป็นแรงยกของปีกเครื่องบินนั่นเอง ส่วนในแนวนอนก็ทำตัวเป็นแรงต้านของเครื่องบิน อย่างเดิม ดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งยกมุมปะทะให้มันมีค่าสูงขึ้น เราก็จะได้แรงยกจากมุมปะทะตรงนี้เพิ่มขึ้นตามมาด้วยและขณะเดียวกันก็จะได้แรงต้านมาเป็นของแถมพร้อมกัน หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่าเอาปีกเครื่องบินเนี่ยมันใหญ่อะนะแล้วมันจะทำให้เกิดแรง เกิดมุมปะทะเปลี่ยนไปได้อย่างไรนะครับเนื่องจากว่าปีกเครื่องบินเนี่ยควรจะทำให้มันแข็งแรงเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่มีจุดต่อที่มันอ่อนไหว ไม่งั้นเนี่ยเวลา เกิดแรงกระทำมากๆเดี๋ยวปีกจะหักได้นะครับปีกเครื่องบินเขาก็จะทำเป็นส่วนๆนะครับแบ่งปีกเครื่องบินบางเครื่องก็จะมี การแบ่งส่วนหลังเป็นส่วนเล็กๆไว้แบ่งส่วนหน้าเป็นส่วนเล็กๆไว้บางเครื่องก็จะมีแต่ส่วนหลังนะครับบางเครื่องก็มีทั้งข้างหลังข้างหน้าเสร็จแล้วเมื่อต้องการเพิ่มมุมปะทะเขาก็จะยกด้านหน้าขึ้นนิดนึงแล้วก็ลดด้านหลังลงนิดนึงงั้นปีกแข็งๆ ใบใหญ่ๆเนี่ยก็จะสามารถปรับมุมปะทะได้จากส่วนเล็กๆด้านหน้าและด้านหลังนี่นั่นเอง นอกจากการที่เราสร้างแรงยกจากมุมปะทะนี้แล้วนะครับเมื่อกี้เรายังทราบว่าถ้าเกิดว่าเกิดการหมุนวนขึ้นด้านหลัง ของ วัตถุแล้วก็เราจะได้แรงฉุดขึ้นมาจากการหมุนวนนั้นด้วยใช่ไหมครับงั้นในบางกรณีเนี่ยเขายังสามารถที่จะสร้างแรงยกขึ้นมาจากการหมุนวนของอากาศที่อยู่ด้านบนของปีก ได้ด้วยแต่กรณีนี้ก็ ยังไม่พูดถึงตอนนี้นะครับเพราะว่ามันจะยากเกินไปนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าเวลาที่ปีกวิ่งผ่านอากาศแล้วด้านด้านอากาศที่ผ่านปีกไปก็จะเกิดการหมุนวนขึ้นและการหมุนวนที่เกิดขึ้นด้านหลังเนี่ยก็จะทำให้เกิดแรงยกปีกขึ้นมาแต่แน่นอนครับแรงยกอันนี้นอกจากแรงยกแล้วก็จะมาพร้อมกับแรงต้านด้วยเช่นเดียวกัน คงไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรีๆนะฮะได้แรงยกมาก็ต้องได้แรงต้านมาด้วย ถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเราลองมาดูกรณีเฉพาะกันสามกรณีแล้วลองวิเคราะห์ดูว่าสามกรณีนี้เนี่ย เราต้องการแรงแต่ละแรงอย่างไรบ้าง กรณีแรกนะครับเมื่อเครื่องกำลังบินขึ้น หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่า take off นะครับกรณีนี้เนี่ยเครื่องบินยังมีความเร็วอยู่ไม่มากนักนะครับความเร็วค่อนข้างต่ำอยู่ที่พื้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เครื่องต้องการมากตอนนี้เลยก็คือความเร็ว เพื่อนำไปสร้างแรงยกนะครับไม่ว่ามันจะมาจากสมการของแบร์นูยีหรือว่าจะจะมาจากแรงปะทะของอากาศการหมุนวนก็ตามเนี่ยนะครับ เมื่อแรงยกมากแรงต้านก็จะมากตามไปด้วย ทีนี้ แรงยกมาก แรงต้านมาก ต้องใช้แรงขับตามไปด้วยนะครับแรงขับนี้ก็ต้องมากดังนั้น ก็ต้องเพิ่มมุมปะทะ เพื่อเพิ่มแรงยก จากการปะทะของอากาศ ช่วงนี้เลยนะครับต้องใช้แรงขับมากเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเกิดว่าแรงขับน้อยแรงยกก็จะน้อยเครื่องจะตก ก็เลยต้องมีการเร่งเครื่องอย่างมากนะครับส่งผลทำให้เกิดเสียงดัง มีเสียงรบกวนสถานที่ข้างเคียงได้นะครับถ้าเราจำได้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีกรณี ชาวบ้านบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย มีการร้องเรียนกันเรื่องเสียงรบกวนจากสนามบิน นะครับอันนี้ก็เนื่องมาจากกรณีอย่างที่ว่านี้ก็คือพอขณะที่เครื่องกำลังบินขึ้นต้องเร่งเครื่องมากทำให้เกิดเสียงรบกวนมากตามไปด้วย ในกรณีนี้เนี่ยทางการก็เลยต้องชดเชยความเสียหายนะครับเป็นค่าเสียหายไปตามสมควรเหมือนกัน กรณีที่สอง เป็นกรณีเมื่อเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นไปแล้ว แล้วก็ได้ระดับดีแล้วนะครับไม่ต้องการเปลี่ยนความสูงมากนักนะครับแล้วก็เดินทางเป็นระยะทางไกลๆในกรณีนี้เนี่ย เราต้องการเดินทางโดยที่ประหยัดเชื้อเพลิงให้มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องลดแรงต้าน งั้นการลดแรงต้านที่ว่านี้ ทำได้โดยการที่ปรับมุมปะทะเนี่ยนะครับให้ เหมาะสมนะครับการจะเรียกว่ามุมปะทะนี้ให้ต่ำๆก็ได้แล้วแรงยกที่มาจากสมการเบนูยีเนี่ยก็พอละ เพียงพอจากการ ยกเครื่องบินให้ลอยขึ้นได้เพราะว่าความเร็วของเครื่องบินก็สูงเพียงพอนะครับเครื่องบินนี้ก็จะบินแบบสบายๆลู่ลมไปเรื่อยๆนะครับเครื่องบินนี้จะทำให้บินในลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงบินได้เร็วนะครับเครื่องบินก็ไม่ต้องเร่งมากนักบินด้วยความเร็วคงที่ นะครับประหยัดเชื้อเพลิงนะครับในลักษณะนี้ ในกรณีสุดท้ายนะครับก็คือกรณีที่เครื่องบินกำลังร่อนลง หรือที่เราเรียกว่า landing ในกรณีนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าในเมื่อเครื่องบินมันกำลังลงไม่ต้องการแรงยกก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องบินไม่มีแรงยกเนี่ยน้ำหนักของเครื่องบินเองก็จะทำให้เครื่องบินตกลงมาด้วยความเร่ง ในกรณีนี้เครื่องบินก็จะกระทบพื้นด้วยความเร็วสูงมากมันก็อาจจะทำให้เครื่องบินเกิดความเสียหายผู้โดยสารเกิดอันตรายขึ้นมาได้ งั้นในกรณีนี้ตรงกันข้ามเลยนะครับเราต้องการแรงยกมากทีเดียว ในกรณีนี้เราสร้างแรงยกจากการปะทะของอากาศเป็นหลักเลย ดังนั้นนะครับเครื่องบินจะเพิ่มมุมปะทะในขณะที่จะล่อนลง ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับเราคงทราบแล้วว่าถ้าเพิ่มมุมปะทะได้แรงยกมากแต่เราก็จะได้แรงต้านมากตามไปด้วย แรงต้านนี้ก็จะมีทิศไปด้านหลังโชคดีครับที่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการแรงต้านอยู่พอดีเพื่อจะเอามาลดความเร็วของเครื่องบิน เครื่องบินนี้ก็จะได้บินช้าลงและขณะเดียวกันก็ได้แรงยกมากขึ้นไปด้วย ในกรณีที่ล่อนลงเนี่ยจะอันตรายมาก เมื่อแรงต้านเนี่ยมีค่ามากเกินไปทำให้เครื่องบินมีความเร็วต่ำเกินไปทำให้ไม่สามารถสร้างแรงยกขึ้นมาได้แล้วก็นั่นอาจจะทำให้ เครื่องบินเนี่ยตกได้ง่ายที่สุด ก็เลยมีคำกล่าวว่าการนำเครื่องบินบินขึ้นเนี่ยนะครับง่ายกว่าการร่อนเครื่องบินลงนั่นเอง ในตอนนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบิน นะครับโดยที่เรามองมันในแง่มุมของฟิสิกส์ไปแล้ว หลังจากนี้ไปนะครับเมื่อเราเห็นเครื่องบินกำลังบินขึ้นบินลงบินอยู่บนท้องฟ้า หรือแม้กระทั่งเราไปโดยสารเครื่องบินเองก็ตาม เราลองสังเกตดูนะครับว่ามันมีการดุลของแรงต่างๆในอย่างไรซึ่งมันก็มีเพียงแค่สี่แรงนะครับก็คือน้ำหนัก แรงขับ แรงยก แล้วก็แรงฉุด ทั้งสี่แรงนี้แสดงบทบาทอย่างไรในแต่ละขณะ เห็นไหมครับฟิสิกส์ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เราแค่สังเกต แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันเราก็สามารถอธิบายมันได้ ต่อไปอย่าลืมสังเกตดูนะครับ สวัสดีครับ